โอ้จะยังเนาะ เมื่อไร เมื่อไรว่า
เข้ากับบรรยากาศไหมล่ะ
เออเข้ากับบรรยากาศหน้าฝน
กับแม่อะไรล่ะ
ไม่ได้คลอดมาไหมรู้ไหม
ไม่ได้คลอดมานะ
อืม
ห่วย ก็รู้รู้กันอยู่นะ
ก็รู้อยู่ว่าเป็นอะไรกัน
ใช่ดูสิ ดูสิเขาจับมือเราแกว่งด้วย
เกาละแก่ง นี่นะชีวิตของหมอรำนะพี่น้อง ชีวิตของหมอรำก็ลำบากนะพี่น้องฝนตกนะ ฝนตก ได้มานั่งอยู่พื้นนะตรงนี้
หาหมองนาง
หาหมองนั่งพี่น้อง อยู่บนเวทีก็ ไลฟ์กลุ่มเปิดอยู่นะคะตอนนี้
สิบห้าพฤศจิกา สิบห้าพฤษภาพี่น้องงานที่เพิ่นจ้างไว้ ที่แกแรงใจ
โอ้ หาเบิ่งเป่าเขา
ยอมแพ้เขามา
มันเอียงไปทางคุณ
แม่เขาดีดีอยากเบิ่งเต้าเขาหน่อย
มันอยู่ข้างทาง
ลูกเต้าแม่ลูกเต้า
ไม่ดูดูเลเซอร์ไง
โอ้ดูเลเซอร์
เรดาร์เลเซอร์
โอ้เนี่ย เลดามาสั่น
เลเซอร์
เลเซอร์มาสั่นเลดา น้องแน็กนะคะเป็นผีเสื้อสมุทรนะ พ่อพี่ชอบผีเสื้อสมุทรนะพี่น้อง
อันนี้เปลี่ยนไรแล้วอันนี้บ้านเปลี่ยน
พ่อกันกันเมีย
คนลา
คือกันเลย
คอยตะวันลอยจากพระสุเมรุ
ไป
ตกน้อยจะคู่ยามเย็น มองเห็นเช่น
แล่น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 
เอาไว้คอยแม่
นี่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 
จะช่วยเป็นบ้า
นี่ค่ะล่าสุดตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งนะพี่น้องไอ้นุ่มเลยกลับไปเอา เต็นน้อยมากางให้นักดนตรีนะเพื่อจะกางให้นักดนตรีนะ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่ไม่หยุดค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ลิ้นคอยห้าก็ถืออดซาลินเอานะ สู้ๆนะคะทุกคน นี่ มิสแกนนะคะที่ได้เพิ่งได้ตำแหน่งมา
มิดอิ่มซิมค่ะ
เพิ่งได้ตำแหน่งมา
มิดอิ่มซิมเลย
ตำแหน่งนักพยากรณ์อากาศ นี่นะพี่น้อง สู้ไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราบ่ยอมเด้พี่น้องเบิ่ง แล้วจอนสินคุ้มงานได้ที่นั่นแล้วก็มาถอดสินเด้อ นะฮะ หมอลำจอนสินนี่น้ำเนาะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะการจะไลฟ์สดของเราแต่ละครั้งเจออุปสรรคนะต่างๆนานา ตอนนี้กำลังเช็คนะคะกำลังจะเริ่มเล่นแล้วนะคะพี่น้องฝนก็ ฝนหยุดแล้วนะคะตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้ซ้อมเพลงเปิดตัววงอยู่นะคะ นี่น้องแคมนะคะ ว่าแคมน้องแคมสู้นะ สู้ ตีห้าครับสู้ครับ สู้ฮะ สู้เท่านั้นพี่น้องทีมงานเราสู้ตายนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตีห้าคุณบอกตีห้าว่ามึง ตีห้าครับพี่น้อง